ครับ
ต่อไปอะค่ะ
ครับ
ประมาณนี้
คืออย่างนี้ฮะอาจารย์ตัวดอกตีนเป็ด
ของเราโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญในการที่ร่วมกันลงนามนะคะต่างๆมากมายเข้ามานะคะภายใต้ความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยคาดว่าน่าจะ ยืดยาวไปถึงประมาณปี 2500 ดีคณะราชการแล้วก็
แล้วทำหนังสือจดใหญ่
ให้อาจารย์
ท่านอาจารย์จุลนันท์ที่สุนแสง
ตอนนี้เนี่ยชื่อ
เราไม่มี
นะคะ
ก็
งาน
อาจารย์ประจำคณะ
พนักงาน
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะก็ ลงนามในท่าน
อลังการดาวล้านดวงมากนะครับ เต็มที่มากเลยแล้วผมก็มีความประทับใจตั้งแต่ครั้งนั้นเลยนะครับ
นะ
สกัด
หรือว่าอ๋อเป็นแทนเลยนะคะ
ว่า มีโอกาสจะได้ชิม
ท่านรักษาการปลัด
แต่พอมาถึงที่แล้วถึงจะผสมกันเถอะ
รักษาการค่ะโอเคค่ะ
ในส่วนของสทด้วยเลยด้วยเนาะนะครับแล้วก็ ทาง สันผีเสื้อ
แต่ถ้าสุดท้ายแล้วรสชาติมันออกมามันธรรมดาแล้วมันไม่มีอะไรเราก็แค่ต้องใส่สตอรี่เข้าไป อยู่ไว้นะครับในเบื้องต้นขั้นแรกเนี่ยเราใช้ รถฉีดน้ำ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาจารย์เกษมที่เข้ามาดูแลในส่วนของอพสทตรงนี้ต่อ นะครับก็ยินดีเลยนะครับพืชพันธุ์นะครับซึ่งเหมือนจะไม่มีค่าเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีค่าในร้านตำรับไทยด้วยเนาะนะครับขายในตำรับไทยได้ด้วยซึ่งผมก็คาดหวังว่าของเราต้องไป
ร่วมงานวิจัยนี้ให้สำเร็จไปด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ เราร่วมงานกับทางราชภัฏนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ขออนุญาตแนะนำ
เนี่ยมันมีคุณสมบัติแบบไหนเด่นกว่ากันเพราะเรารู้แต่ว่า ลดไข้ลดปวด ได้ทราบข้อมูลว่า มันเป็นยังไงมามั่งน้ำในอีกระดับหนึ่งซึ่งจากการที่ได้ประสานความร่วมมือกันกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยเชื่อว่า ผลลัพธ์แล้วเนี่ยมันจะออกมาดีนะครับ รับซื้อก่อนนะครับ1 บาท 1 บาทนะครับก็ โดยใช้งบประมาณส่วนตัวไม่ได้ไปตองเกสรเราก็รู้ว่าอย่างน้อยมันก็กินได้ไม่ตายแล้วนะฮะก็ ลองดูแล้วก็สอบแล้วก็ค้นคว้าได้จากในอินเทอร์เน็ตนะครับมันไม่ใช่ข้อมูลที่เราจะคิดค้นคว้าได้ด้วยตัวเองแล้ว วันนี้เนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น งานแรก ต้นตีนเป็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อนักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการหลายท่านติดต่อมาจากหลายมหาลัยเยอะมากนะครับ